สวัสดีค่ะ มาอัปเดตมะละกอนะคะ ตอนนี้ช่วงเช้าอุณหภูมิจะอยู่ประมาณที่ แปดเก้า องศานะคะ กลางวันตอนนี้ก็ไม่ถึง ยี่สิบ องศาแล้วค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้าสิบหก นะคะ ใบเขาก็จะเริ่ม นี่นะคะมะละกอใบไม้ ใบก็เริ่มเปลี่ยนสีมะละกอใบใบเปลี่ยนสีนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้นี่เสียดายมากเลย ดกมากเธอจะดกไปไหน ดกแบบ ดกแบบไม่รู้จะเรียกว่าดกยังไงนะคะ ดกมาก นี่ยังเก็บลูกแรกของต้นไว้อยู่นะคะ นี่นี่คือลูกแรกของต้น น้ำหนักดีทีเดียวเชียว แต่ลูกไม่ใหญ่นะคะ ลูกแค่นี้เอง นี่นะ แล้วก็ต้นนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า มะละกอเนี่ยเขาจะ สลายหายไปตอนไหน วันนี้อากาศดีมากค่ะ แดดอุ่นๆนี่ใบยังงามอยู่ ยังถือว่างามอยู่นะคะ ลูกแรกของทุกต้นเนี่ยจะยังอยู่นะ นี่ก็ลูกแรกของต้นค่ะ แต่เหมือนจะเริ่ม เริ่มเริ่มมีอาการแล้ว น้ำยางน่าจะเริ่มไหลแล้วเนี่ย นี่นะนี่ลูกนี่ก็ลูกแรกของต้น อันนี้น่าจะหนักเกินกิโลแล้วนะ นี่นะคะ นี่ก็ดก แล้วก็ต้นนี้ค่ะ นางเอกของสวนปีนี้เลย นี่ เตี้ยที่สุดนะคะ แล้วก็ลูกใหญ่ที่สุดนะ เธอเตี้ยแต่ว่าลูกใหญ่นะคะ นี่ ข้างล่างนี่คือลูกชุดแรกของของต้นนะคะ นี่เขาก็ไล่ไปเรื่อยๆ ข้าวก่อนลองเก็บรอบนี้ไปกินนะคะ ช่วงนี้ เนี่ย ตรงนี้ไปกิน คิดว่าเขาจะขมไม่ขมแล้วนะคะ ตำส้มตำได้ แต่เดี๋ยว ลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะหนาวอีก จะหนาวกว่านี้อีก เนี่ย นี่นี่นี่ ลูกแรกของต้นนะคะ เนี่ย นี่คือชุดแรกของต้นนี้นะคะ มาลุ้นกัน